พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ก็ แถลงนะครับผลการนะครับ จับกุมนะครับขบวนการ ขนแรงงานนะครับ แรงงานพวกนี้นะครับเป็นแรงงานต่างชาตินะครับ ที่ไทยไปทางผ่าน นะครับ ลงเครื่องนะครับ ทางประเทศเพื่อนบ้านเรากัมพูชานะครับ แล้วก็ใช้เส้นทางในประเทศไทย นะครับนำพาผ่านมานะครับ แล้วก็ ลงไปทางใต้นะครับ ประเทศมาเลเซีย นะครับ ทางการสืบสวนนะครับทางฝ่ายสืบสวนของเรานำโดยท่านรอง พัฒนะ นุชนาถนะครับ กับ ผู้การนะครับพันศักดิ์ประสานสุขนะครับ ก็ได้นะครับดำเนินการแล้วก็สั่งการให้ท่าน รองนิกนะครับ อานุภาพนะครับจิตรยูนตีนะครับดำเนินการนะครับ ก็ได้ข้อมูลมานะครับ แล้วก็สามารถจะ สืบสวนนะครับ แล้วก็ออกหมายจับแล้วก็สามารถจับกุมได้นะครับสำหรับรายละเอียดนะครับเดี๋ยวให้ท่านรองพัฒนะ นุชนาถนะครับซึ่งรับผิดชอบการสืบสวนของสตม.เป็นคนอธิบายในภาพรวมอีกครั้งครับ
ก็ขออนุญาตเรียนท่านผู้บัญชาการนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสำหรับ คดีนี้นะครับ มันก็เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ โดยท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ ที่กำกับดูแล สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ดูแลด้านความมั่นคงนะครับ และท่านผู้บัญชาการ พลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารณชัยนะครับที่มีนโยบายให้ดำเนินการในการสืบสวนจับกุมแล้วก็ขยายผลกระบวนการขนแรงงานอย่างเป็นระบบนะครับ เราได้มีการ ทำคดีนี้นะครับโดยทั้งคดีเก่าที่เกิดขึ้นรวมถึงคดีใหม่ที่มีการ ขนแรงงานกันแล้วก็ทำลักษณะของการรวบรวมข้อมูลเข้าสู่ถังข้อมูลแล้วก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเป็นระบบนะครับคดีนี้เป็นอีกคดีนึงที่น่าสนใจเนื่องจากว่า ขบวนการขนแรงงานขบวนการนี้นะครับก็มีการจับกุม เจ๊มีการออกหมายไว้นะครับ พฤติการขบวนการนี้นะครับเป็นลักษณะของการขนแรงงานพม่านะครับลงทางใต้แล้วก็เอาส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ตอนหลังเนี่ยมีการพัฒนาเรื่องการขนเกิดขึ้นมาประมาณเกือบ1 ปีแล้ว มีการจับกุมนะครับเรามีการจับกุมและขยายผลลักษณะนี้อยู่นะครับ ขบวนการเหล่านี้นะครับถ้าเราไม่มีการรวบรวมอย่างเป็นระบบเราไม่มีข้อมูลเราก็ไม่สามารถที่จะสกัดกั้นแล้วก็สามารถที่จะจับกุมได้นะครับซึ่งมันเป็นหน้างานที่สำคัญของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ รายละเอียดขออนุญาตให้ท่านรองพานุภาคนะครับในฐานะที่ท่านรองพานุภาคเนี่ยเป็นคน รวบรวมข้อมูลทั้งหมดได้อธิบายให้พี่น้องสื่อมวลชนฟังที่หน้าชาร์ตนะครับว่ารูปแบบ ที่เราเก็บรวบรวมไว้แล้วมันมีประมาณกี่เครือข่ายลักษณะใดบ้างแล้วก็ในการจับกุมครั้งนี้เนี่ยที่เราจับกุมนายอับดุลเลาะห์มาได้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็เชิญรองพานุภาคครับ
วันนี้นะครับมันมีเคส ที่มีการจับกุมที่สำคัญที่จะนำมาแถลงข่าวให้ทุกท่านทราบนะครับก็คือการจับกุมตามหมายจับของนายอับดุลเลาะห์บังเลาะนะครับซึ่งเป็นหมายจับของศาลจังหวัดปัตตานีนะครับในข้อหา ช่วยเหลือซ่อนเร้นนะครับด้วยประการใดๆนะครับให้พ้นจากการจับกุมของเจ้าหน้าที่นะครับถือเป็นหนึ่งในกระบวนการเครือข่ายแรงงานขนแรงงานต่างด้าวที่สำคัญรายหนึ่งนะครับในพื้นที่ภาคใต้ นะครับก็สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 30 นะครับตุลา 66 นะครับหน่วยงานความมั่นคงร่วมกับสภ.สายบุรีแล้วก็ตม.จังหวัดปัตตานีนะครับได้มีการจับกุมนายเจ๊อลม นะครับพร้อมด้วย รถยนต์อีซูซุนะครับ ทะเบียนนราธิวาสนะครับ แล้วก็มีการ แจ้งข้อหาในเรื่องของช่วยเหลือซ่อนเร้นนะครับพร้อมจับกุม ชาวบังคลาเทศจำนวน7รายด้วยกัน ซึ่ง มีพาสปอร์ตนะครับแต่เพียงแต่ว่าพาสปอร์ตนั้นไม่มีการ พบรอยตราประทับที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับเราจึงมีการแจ้งข้อหาในเรื่องของการลักลอบหลบหนีเข้าเมือง นะครับจากข้อมูลของคนต่างด้าวในกลุ่มนี้นะครับ เดินทางมาจากบังคลาเทศนะครับโดยเครื่องบินนะครับโดยมีนายหน้าเป็นผู้ประสานงานนะครับแล้วก็ โดยบินจากเมืองธากานะครับไปลงที่ กรุงพนมเปญนะครับในประเทศกัมพูชาแล้วก็จะมีนายหน้าผู้รับประสานงานต่อนะครับในการอำนวยความสะดวกและการช่วยเหลือนะครับแล้วก็ เพื่อที่จะนำพานะครับเข้าทางช่องทางธรรมชาตินะครับในฝั่งชายแดนไทยที่ติดกับทางอรัญญประเทศในจังหวัดสระแก้ว นะครับจะมาพักคอยอยู่บริเวณแนวชายแดนนะครับ ซึ่งนะครับค่าใช้จ่ายของกลุ่มนี้นะครับก็อยู่ประมาณ 100,000 ถึง 140,000 ถ้าเราแจงรายละเอียดออกมานะครับการจ่ายค่าดำเนินการเนี่ยเขาจะเริ่มจากงวดแรกนะครับซึ่งเดินทางจาก 150,000 ทากาหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 34,500 บาท นะครับ พอมาถึงกัมพูชาก่อนที่จะข้ามชายแดนประเทศไทย นะครับเขาจะต้องจ่ายให้กับนายหน้ากัมพูชาอีกงวดหนึ่งนะครับประมาณ 1,000 ดอลหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 35,000 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย นะครับ จากการสืบสวนขยายผลเนี่ยเราก็พบว่านาย อับดุลเลาะห์หรือบังเลาะห์เนี่ยครับ ได้นำรถตู้ นะครับ มารับกลุ่มคนต่างด้าวดังกล่าวนะครับบริเวณนาชายแดนที่เป็นจุดพักคอยนะครับ แล้วก็เคลื่อนย้ายนะครับลงมาพื้นที่ทางภาคใต้นะครับแล้วก็มาส่งต่อให้กับนายเจลงนะครับในพื้นที่ ยะหลิ่งนะครับได้ทำไว้นะครับ ซึ่งในกระบวนการ ที่ท่านเห็นในชาร์ตเนี้ยมันเป็นกระบวนการขนแรงงานนะครับ โดยวัตถุประสงค์คือไปประเทศมาเลเซีย เราได้รับนโยบายจาก ทางสำนักงานแห่งชาตินายหน้าทางนายชายแดนโดยนาย บังเลาะ หรือเลาะเนี่ยนะครับจะเป็นผู้ประสานงานแล้วก็นำพาของกลุ่มชาวบังกลาเทศนะครับ ลอดช่องทางธรรมชาติเพื่อไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ซึ่งทางชุดสืบสวนนะครับของตม.ปัตตานีเนี่ยได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับนำส่งของพนักงานสอบสวนแล้วให้พนักงานสอบสวนเนี่ยดำเนินการออกไปขอ ศาลออกหมายจับนะครับและเราสามารถออกหมายจับแล้วก็สามารถติดตามจับกุมนะครับนายร็อกนะครับได้นะที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับนำส่งพนักงานสอบสวนสายบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ความสำคัญของ นายล็อกหรือบังล็อกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปอีกหน้าหนึ่งเลยครับ เป็นบุคคล60นะครับซึ่งในผังเนี้ยนะครับ มันมีการดำเนินคดีทั้งสิ้น88คดีนะครับมีทั้งหมดทั้งสิ้น30เครือข่ายนะครับโดยแบ่งเป็นสัญชาติเมียนมาเครือข่ายสัญชาติเมียนมาทั้งหมด25นะครับเป็นกัมพูชาเวียดนาม2เครือข่ายและสัญชาติจีนมาเล3เครือข่าย นะครับแล้วเราก็มีการเก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับเอาไว้เป็นฐานข้อมูล นะครับแล้วเราก็เก็บ มาถึงปี65นะครับในปี65นะครับมีการจับกุมถึง151คดี นะครับซึ่งสูงขึ้นกว่าปี64ถึง2เท่าสาเหตุก็เนื่องจากว่าขณะนั้นประเทศไทยมีการเปิดประเทศครับนะครับความต้องการแรงงานจากประเทศมาเลเซียมีเป็นจำนวนสูงมากนะครับ ทางสตม.นะครับร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงที่ในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเราก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับในการวางแผนมาตรการในการสกัดกั้นจับกุมและขยายผลให้ได้ มากที่สุดนะครับและเราสามารถที่จะทำเป็นกระบวนการเครือข่ายใหญ่ได้ถึง8เครือข่ายนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการลักลอบมาจากประจวบคีรีขันธ์ถึง5เครือข่ายและระนอง3เครือข่ายนะครับ จนกระทั่งมาปี 2566 นะครับ ก็มีการจับกุมจนมาถึงปัจจุบันมีทั้งหมด 7-8 คดีนะครับแล้วก็มี8เครือข่ายด้วยกันนะครับแล้วจะเป็นบังคลาเทศ2เครือข่ายนะครับซึ่งในบังคลาเทศตัวนี้นะครับก็จะมาผูกกับตัวนายบังเลาะตัวนี้ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย เป็นตัวขน นะครับในพื้นที่ปัตตานีไปยังนราธิวาสนะครับเป็นตัวการสำคัญซึ่งเราเฝ้าระวังมาตั้งแต่ปี 64 แล้วมาจับกุมได้ในปี 66 โดยผันตัวมาขนนะครับเป็นบังคลาเทศ โดยใช้ยานพาหนะซึ่งยานพาหนะเป็นรถตู้ ซึ่งก็เป็นยานพาหนะที่เราอยู่ในฐานข้อมูลการเฝ้าระวังของเราเช่นกัน นะครับแล้วก็รถตู้คันนี้นะครับก็ไปเกี่ยวพันกับ ผู้ครอบครองซึ่งเป็นอดีตผู้ต้องหาในเครือข่ายลักลอบขนแรงงานต่างด้าวในเครือข่ายเก่าเช่นกันนะครับก็ขอเรียนว่า นะครับ ในกระบวนการเครือข่ายชาวบังคลาเทศเนี่ยนะครับเรามีการเก็บรวบรวมข้อมูลสถิติตั้งแต่เดือนมกราคมจนปัจจุบันนะครับแล้วก็เริ่มปรากฏความเคลื่อนไหวเรื่อยมานะครับคราวนี้เรามีการจับกุมในพื้นที่ภาคใต้เราพบทั้งหมด18คดีนะครับแล้วมีการขยายผลนะครับในทุกคดีนะครับแล้วก็ได้ผู้กระทำความผิดเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับในลักษณะที่เป็นขบวนการเครือข่ายที่มีความเชื่อมโยง นะครับและขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลนะครับแล้วก็นโยบายของท่านผู้บัญชาการ นะครับคนปัจจุบันคือท่านอิทธิพลเนี่ยได้ให้นโยบายไว้ว่าจะต้องนะครับ ทำให้ครบกระบวนการนะครับสืบสวนขยายผลให้ครบทั้งกระบวนการนะครับขณะนี้เรากำลังดำเนินการหาผู้กระทำผิดเพิ่มเติมครับแล้วหากมีความคืบหน้าเป็นประการใดจะเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบโอกาสต่อไปครับ
มันเป็นการใช้ ประเทศไทยเป็นฐานในการทำผิดในการลักลอบผ่านมา จากการที่เรากดดันนะครับ ที่สนามบินนะครับลงที่เมืองไทยไม่ได้ก็ต้องไปลงที่ต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านเราแล้วก็ผ่านประเทศเรา เข้าชายแดนนะครับซึ่งเป็นช่องธรรมชาติมาอีกทีนะครับก็จะเห็นว่าเราใช้มาตรการกดดันแล้วนะครับเขาก็ต้องไปหาช่อง ลงที่อื่นนะครับแล้วก็ใช้ผ่านทางมาทางเราแล้วก็ลงไปที่ใต้อยู่ดี นะครับ ก็ การบังคับใช้กฎหมายนะครับของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็คือนะครับไม่ให้ใช้ ประเทศเราเป็นฐานในการผิด แล้วก็นะครับกลุ่มนี้นะครับอาจจะเสี่ยง ต่อเรื่องค้ามนุษย์บางท่านอาจจะคิดไม่ถึงมันเกี่ยวค้ามนุษย์อย่างไร นะครับจากการสัมภาษณ์เนี่ยนะครับถ้า นะครับเหยื่อนะครับหรือว่าผู้ที่ลักลอบเข้ามาเนี่ยถูกกระทำเหมือนไม่ใช่มนุษย์ เช่นไปทิ้งที่ป่าไม่มีอาหารกิน อยู่ในรถนะครับไม่ออกมาขี้เยี่ยวในรถอย่างเงี้ยทำไม่เหมือนมนุษย์เนี่ย เข้าความผิดค้ามนุษย์ แต่จากการซักถามมันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องความผิดค้ามนุษย์ ทุกเคสนะครับจะมีการสัมภาษณ์คัดแยกเหยื่อสอบถามว่ามาอย่างไร เพราะนั้นเนี่ย จะใช้ประเทศไทยนะครับเป็นฐาน ทำผิดไม่ว่าเกี่ยวเรื่องค้ามนุษย์หรือลักลอบเข้าเมืองไม่ได้ นะครับก็เลยเรียนให้ทราบนะครับว่าที่แถลงอยากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับสื่อมวลชนช่วยไปประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวไทยทราบด้วยว่านะครับเรานะครับมีมาตรการในการควบคุมนะครับหรือสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายอย่างนี้ไม่ใช้ประเทศไทยเป็นฐาน แล้วก็ถ้าใครนะครับหรือว่าประชาชนคนไหน นะครับทราบข้อมูลนะครับแจ้งมาที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโดยตรงได้เลยนะครับเรายินดีรับแล้วก็ไปดำเนินการนะครับเพื่อทำประเทศเราให้สะอาดนะครับเพื่อต้อนรับการท่องเที่ยวนะครับที่บริสุทธิ์ต่อไปนะครับ